สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะครับวันนี้อยู่ในเกม Blox Fruits นะ EP 2นะเฮ้ยสู้เหรอ วันนี้ผมจะมาสู้พาตัวสู้400นะแต่ขออยากสู้เยติก่อนนะ เยตินี้ไม่ได้เก่งมากนะแต่แค่อึด อึดจัดจัด อ้าวอ๋อนั่นนั่นนะ มันเอาตามเจ้าลิงนี่ เจ้าลิงก็เป็น ถ้างั้น ด้านผมขอไปสู้เลเวล400อันนี้ map 2มี candy อยู่ใน map บอก อันนี้ต้องเลเวล200ขึ้นไปนะเก่งจริงเนี่ย แต่เกาะสวรรค์นี้ไม่ค่อยเก่งเกาะนี้ก็ไม่ค่อยเก่งแต่เกาะนี้เก่ง เกาะเราอยู่คือเกาะนี้แล้วเรา แค่เกาะ ไม่เห็นเลย งั้นก็ไปขึ้นตรงนั้นกันเถอะ ปิ้ว ขึ้นไปนะรอไม่นานสูงหน่อยสูงมาก สูงสุดๆขึ้นไปบ๊ายบายนะชาวโลก <laughs> ดูมันเริ่มจะมองไม่เห็นอะไรแล้วหมอบเริ่มเคลือบคานมาแล้ว เกาะลิงยังเห็นต้นไม้ไม่เห็นอะไรแล้วมองไม่เห็นแล้ว เอาเกาะสวรรค์ไม่เห็นเลยด้วย นี่คือขึ้นมาสูงจัดเลยนะ ถ้าไม่เห็นพื้นแปลว่าสูงจะจัดแต่ว่า ผลแสงนี้ดีนะ มาไหนก็ได้ต้องจับทิศให้ถูกนะ ไปเลยปุ้ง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  นั่น สกายแลนด์นี่ อ่ะ หวัดดีวิธีการสู้ตัวโอ้ยตัวนี้ยากเกิน เฮ้ยสู้ได้นะ มาสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ตัวนี้นะวิธี ตีกับมันไปเรื่อยตรงนี้นะ มันตีเราไม่ได้นะ นอกจากมันจะเข้ามาหาเรา โอ้ย เข้ามา แล้วก็อยู่ตรงนี้ครับก็ได้อะโอ๊ยไม่ได้ <laughs> ไปเกิดไหนก่อน บางทีก็ได้นะแต่บางทีก็ไม่ได้ นี่ตัวนี้นะแต่มันแบบ ไม่ค่อยเก่งแต่ตัวนี้เก่งนะ มีระเบิดบาซูก้าไม่กล้าสู้มันโหดอ่ะอึดด้วย บาซูก้าผมโดนนัดเดียวตาย <laughs> ปิ้ว หวัดดีเพื่อน ไม่นานนะก็จะตายแล้ว damage 600กว่าแล้ว 1,000 ในเลือดตัวนี้เลือดเท่าไหร่ 2,000 กว่าแล้วก็ 6,000 กว่าแน่เลย หรือ99ไปเรื่อยๆ99 99 99 99 99 99 99 ตี99ไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละ ดูสิ นั่นนับ 5,000 กว่า 5,445 นับหู ฮะ ฮะ ได้อะไร ดีเดี๋ยวอ๋อ อันนี้ นี่ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวใกล้ขึ้นแล้วนะ มันก็เวลจะขึ้นนี่แหละครับ วิธีนี้นับอยู่ที่ตึกบ้านไหนก็ได้แต่อย่าให้มันเข้ามาตรงนี้แล้วกัน ตีตรงนี้ก็ได้นะครับ ครบ เรามีข้อเปรียบเยอะมากเลยอะ ตัวละครเรามีข้อดีหลายอย่างมาก เอ้ย ตีตรงนี้ไปเรื่อยนะ มันก็จะตาย แล้วให้เลือดเหลือน้อยก่อนนะ เลือดเท่าไหร่แหละ เลือดเหลือน้อยแหละเลือด79อัพ เราก็ลองตีดูนะว่าตอนนี้ผม damage หลักร้อย ร้อยแล้วตีทีนึงเป็นร้อยแล้ว เอ้ย สองตัวเลย สองตัวที่แบบตึกๆตายเลย อันนี้ต้องเลเวล400ขึ้นไปหรือว่า500ขึ้นไป นับ ตัวนี้ เก่งมันแล้วกัน นั่นนับบาซูก้าก็จะมาแล้วนะ ดีนี้ก่อน damage เข้าที่4โอ้ยนั่นไงบาซูก้าเห็นไหมครับ นั่น เพื่อน ไปเลย หวัดดีขอตีหน่อยแล้วกัน ตีหนึ่ง damage 100 101.9นับ โอ้ยเข้ามาได้ไง บอกแล้วนะตัวนี้โหด สามารถปีนกันเข้ามาได้ครับ โอ้ยเข้ามาได้ไง ออกมาได้ด้วย ออกมา ไม่น่าเลย ตรงนี้ดีกว่านะ ตาม ไปไหนแล้ว โอ้ นั่น เลือกตัวนึงล่ะ โอ้ ตี นั่นแหละ ยี่ ตาม คือทำไม ผมใส่นี้ สายทำให้กระเด็นเหรอเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย กระโดดเข้ามา200 200ตาย อยู่ เนื้อโป่งโป่งพุ่งไปนะ ต้อง energy 30ก่อนตูม โอ้โหกระเด็น อ่ะ อีกตัวหนึ่งอ๋อกระเด็นเกินแมปไปแล้ว ก็เลยมาเกิด ใหม่เลย ตาม เอ้า ฮะ ทำไมกด killer combo ไปแล้วนะแต่ไม่ สตบสตาร์อะไรเลย หนึ่งตัว ตีนั่นแหละ เอา มาเลยตัวนี้ รัวรัวรัว กระเด็นอย่างไกล อีกนัด กระเด็น หลบ นั่นแหละหลบเก่งมาก ยิงรัว หนึ่งแล้วก็สอง โอ้ยทำไม เอ้า อ่ะ อ๋อ เอ้ยอย่า กำลังไล่ตัวนี้อยู่ ตู้ ไปไหนแล้วไปไหน เอ้าเข้าในนี้ตัวหนึ่ง ตู้ เก้า เต็มมา อยู่ด้วยกันแล้วก็ อีกตัว มาเย่ เอ้ายังมีอีกแล้วเนี่ย ไป ตรงนี้โอ๊ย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  อัปเกรดอัปเกรด แล้วอัปเกรด มันแอดทำไมน่ะ ปิ้ว นั่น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  สวัสดี สวัสดี ในบ้าน ไอ้ตัวหนึ่งล่ะ อ๋อ ตรงนี้สินะ เข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เดินตามมา นั่นแหละ เอ้า ฮะ เอ้า เร็ว ฮะ ฮะ ไปดีกว่า ไปฆ่าใหม่อีกรอบ คือตรงมุมรั้วตรงนี้ไม่ดีเลยนะ ให้ทำเลยว่าอย่าฆ่าตรงนี้ เราตรงนี้ เฮ้ย มาดิ อึ๊บ ตีเสียมัน อื้อ มันได้สองตัวเลือดเท่าไหร่ สองตัว รวมกันเป็นพันกว่าแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห ตาย เสียดาย ตีได้ไงอะ เมื่อกี้ก็หลบแล้ว แต่วิธีนี้นี่คือยากหน่อยนะ ชึบ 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 อึบ พันกว่า 2,000 กว่าแล้ว อ้าว ตีได้ไงเนี่ย ขี้โกง มาสเตอรี่ 87 แล้วนับต้องการ โอ้ย 110 นับ จึ๊บ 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 เข้ามา ก็ป้าม และกระโดดมา แล้วก็ตามมาเลย ตุ๊กเต๊กตุ๊กเต๊กมาเร็วพวก ตามข้ามา เฮ้ย สามตัว สามตัว โอ้ย สามตัวเลยเหรอ สามตัวมันเยอะไปหน่อยไหม ต้องมาลุมเราแน่เลย มาตรงนี้ มาตรงนี้ รอ ให้เป็นวงกลม ต่อตัวขึ้นมากันได้แน่เลย กระเด็นกระเด็นต้องยิงไปเรื่อยนะจนกว่ามันจะกระเด็นไปหลายตัวแล้วก็ไม่ให้ต่อตัวกัน เฮ้ย ต่อตัวต่อตัวกันมาจริงด้วย ไปเรื่อยนะ สามตัวเลือดเท่าไหร่ ดูสิ ไปดูกันเลยสามตัวเลือด เท่าไหร่ไหนดูสิ เลือด 5,000 กว่าน่าจะหมื่นกว่าเลยนะ อ้าว ไม่ทัน โอ้โชคร้ายจัง อยากรู้เลือดสามตัวรวมกันอะ ต้อง นั่น ตู้ม ตู้ ฮู้ ฮู้ นี่ขึ้นมาสิ พาหล่นลงไปเลย หล่นแหละ โดนลุม เหลืออีกยังเหลืออีก ตีอย่างนี้เลย จุ๊บเก่งแล้ว เลือดเหลือแค่ไม่เยอะ อ้าวเกิดใหม่แล้วตัวนั้น เกิดใหม่เหมือนเราเลย อัปเกรดเรื่องเลือด อัปเกรดเลื่อนผลนั่นแหละ พุ่งตัวนี้ อ่ะ ไม่ ตีไปอย่างนี้เรื่อยนะ เลเวล 82เวล 5เพิ่มเอลีจะเพิ่ม energy นะ ใช่ไหม ใช่ หวัดดีหวัดดีหวัดดี ง่าย หวัดดี มาเร็ว เลยเดินเดินเดินตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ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 ๊กตุ๊กติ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 ๊กโอ้ยเจ็บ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  แล้วมีการต่อตัวขึ้นมาแน่นอน ดูเป็นแบบนี้แหละ ตีกันเป็นกลุ่ม นั่นแหละเก่งมาก โอ้ยต่อตัวขึ้นมาไม่ได้นะ โอ้ยต่อตัวขึ้นมาแล้วจริงโอ้โห โอ้โหขี้โกงอ่ะต่อตัวได้ ควรทำให้สูงกว่านี้เนี่ย ขี้โกงเกิน อ่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม Channel มากเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ